คุณผู้ชม ผมไม่ได้กำลังเต้นอะไรกับเขาอยู่นะ แต่จะบอกว่าโลกภาพยนตร์เนี่ยมันต้องพัฒนาตลอดนี่ จะบอกว่า ไม่ใช่ว่าหนังทุกวันนี้เยอะแยะมากมาย แล้วคนจะอยากดูแบบเดิมๆไปเรื่อยๆนะนี่ Intel ไปร่วมกับ Paramount นะครับ พยายามที่จะสร้างมุมมองการดูหนังแบบใหม่ๆ ความหมายคือมุมมองการดูหนังแบบตามสายตาคนผู้ชมสังเกตไหมผมกำลังเลื่อนตัวอยู่ แล้วหนังเนี่ยหรือมุมกล้องเนี่ยมันบิดตามผมเพื่อให้ผมเนี่ยสามารถจะดูนักแสดงที่ผมชอบเนี่ยจากมุมไหนของจอก็ได้ จอเป็นสี่เหลี่ยมแนวตั้งนะครับ อันนี้เป็นผลงานของ Intel Studio ที่ทำงานร่วมกับ Paramount เอากล้อง เจ็ดสิบ ตัว ไปจับนักแสดงใน Green Screen ขนาดใหญ่ยักษ์ เพื่อที่จะถ่ายทุกองศาออกมา แล้วมันจะได้สิ่งที่เรียกว่า Bloxel ความหมายคือมันเป็นเป็นพิกเซลเล็ก ๆ ที่เอามาต่อกัน เพื่อทำให้การแสดงผลภาพเนี่ยเกิดจากการ control เลือกมุมกล้องได้เองโดยคนดู เออ แปลกดีเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะทำหนังยาวได้เร็วช้าแค่ไหนนะ แต่นี่คือคอนเซ็ปต์ครับ
And now the fun begins. You initiate the car drive, and now you're involved in the immersive entertainment experience.
อืม
There's viewing on the side windows, as well as a large screen that comes up to front of you.
อ่า Intel ไม่ได้ร่วมกับ Paramount อย่างเดียว มาร่วมกับ Warner Brother ด้วย เอาธีมแบทแมนมานะ แล้วก็หนังในจักรวาลของ Warner นะ เพื่อที่จะบอกว่าโลกของรถยุคใหม่ มันต้องเป็น Entertainment มันมีเรื่องระบบการขับเคลื่อนด้วยตัวเอง มันมีโน่นนี่นั่นแล้วเนี่ย มันต้องมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น uh, Autonomous Vehicle Entertainment Experience นะครับ อันนี้ใช้จอจากด้านด้านหลังคนขับ แล้วก็มีจอซ้ายจอขวา ซึ่งจริงๆก็คือหน้าต่างนั่นแหละ แต่เอาหน้าต่างเนี่ยมาเล่นภาพได้ด้วย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า อันนี้เขาใช้รถ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ ไฟว์ ที่เราขับมาจาก แอล เอ มาเวกัสนี่แหละครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่า แต่ว่ามันน่าจะตอบโจทย์คนนั่งรถที่รักหนังมากๆอ่ะนะฮะ เพราะว่าอันนี้ต้องมีคนขับคนอื่นแน่นอน หรือในอนาคตอาจจะขับได้เองก็ไม่รู้แหละ แต่เอาเป็นว่าเรานั่งในรถ เรามีจอเขาเรียกว่า Screen X เป็นจอซ้ายกลางขวาต่อเนื่องภาพกันนะครับ สามารถจะพลิกจะหมุนจะต่างๆ ซึ่ง Intel ในโฉม CES สองพันสิบเก้า ครั้งนี้ พยายามเป็นบริษัทที่ร่วมมือกับวงการบันเทิงอย่างมากเลยแหละครับ